สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็มาพบกัน คุณครูก็จะพาทำกิจกรรมสร้างสรรค์เพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และกิจกรรมสร้างสรรค์ในวันนี้จะแบ่งออกเป็น 3 ช่วงค่ะ ช่วงแรกคุณครูก็จะมาแนะนำชื่ออุปกรณ์ต่างๆ ว่ามีรูปร่าง หน้าตาเป็นแบบไหนบ้าง และคุณครูก็จะให้เวลาเด็กๆ ไปเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ พร้อมกับให้คุณพ่อคุณแม่ปริ้นใบงานที่คุณครูส่งให้นะคะ ช่วงที่ 2 เด็กๆจะได้รู้จักขั้นตอนการทำในแต่ละขั้นตอน และลงมือปฏิบัติกิจกรรมทีละขั้นตอนค่ะ ช่วงที่ 3 สรุปกิจกรรมสร้างสรรค์ และวิธีการเล่น พร้อมคลิปการเล่น ถ้าเด็กๆคนไหนทำแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายคลิปแชร์ให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามารู้จักอุปกรณ์ต่างๆ ว่ามีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหนกันเลยค่ะ ค่ะ อุปกรณ์อันแรกนะคะ คือใบงานที่เด็กๆจะต้องปริ้นค่ะ 2. กาว กาวสองหน้า เด็กๆเห็นไหมคะ ว่าจะต้องเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ ใครรู้จักบ้างเอ่ย 3. กรรไกร การใช้กรรไกรควรมีผู้ใหญ่คอยดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ 4. ลูกตาตุ๊กตา หรือว่าถ้าไม่มีเราก็ใช้ปากกาสีเขียนเองได้ค่ะ 5. ปากกาเมจิก ไว้สำหรับเขียนตกแต่งค่ะ 6. ไม้ไอติม ถ้าไม่มีก็สามารถใช้ไม้อย่างอื่นทดแทนกันได้ค่ะ เด็กๆรู้จักอุปกรณ์กันแล้ว อย่าลืมไปเตรียมกันนะคะ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในช่วงที่ 2 ค่ะ